วัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง Nekin Cooper ครับทุกคน วันนี้ก็เป็นวันอากาศในห้องผม วันนี้ผมมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งที่ผมเคยสร้างช่องออกมา เอาหายไปไหนละ ไปไหนละ อ๋อ อยู่นี่ ผมเคยสร้างช่องของผมไว้ในโทรศัพท์เครื่องนี้ ไม่ใช่โทรศัพท์เครื่องที่ผมถ่ายอยู่นะ โทรศัพท์ แต่ผมสร้าง YouTube ไปตั้งสองเครื่องนะครับทุกคน เดี๋ยวผมมาเปิดดูคลิปนี้กันนะ ก็แค่เปิดคลิป
ครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับ
เนี่ยนะครับ ผมสร้างใน YouTube แล้วก็เนี่ย นี่ไงช่องผม ผมเคยสร้างช่องไว้ในนี้ก่อนนะ แล้วก็มีเพื่อนผมไอ้คนนี้นี่ ไอ้ใจ อ๋อ ไม่ใช่
เดี๋ยวพี่ไปกับพี่โนไปเล่น
นี่ไงผมเห็นไอ้ใจเกเรแล้ว คนที่มันบอกที่ให้อันนั่นนะเนาะ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการเล่น Final Fantasy เนี่ยนะครับ เป็นตอนที่เกิดเหตุการณ์สักพัก ผมไม่รู้ว่ามีคนมาออกข่าวหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับทุกคน วันนี้ผมสร้างช่องในโทรศัพท์เครื่องนี้ ช่วยกดติดตามผมให้ได้โล่ทองด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอ EP หน้าครับทุกคน บ๊ายบาย